ครับ <coughs> เอาต้มปลาไหล ครับปลาไหล ไหลตัวใหญ่ๆเลยครับนะปลาไหล ครับ ต้มใส่ หัวข่าใส่ ขาม มะขามแห้งครับ มีใบมะขามขออภัยหลายครับใบมะขามอ่อนบ่มี ไปซื้อตลาดตรงนาท่อง ซื้อมาเนี่ยโลสามร้อย ครับ อะไรเงี้ย อืม
ใส่ใส่เครื่องปรุงเลย
หึ
เครื่องปรุงมาใส่
ครับผม เปิดเปิด จะบังแสงไหมล่ะ ตัวอ้วนนี่ครับปลาไหล อืม โอ้ความข้าวมันออกเรียบร้อยหมดแล้วครับ ล่องล่องน้ำมันเดือดครับนี่มัน ครับปรุงเครื่องครับ ต้มปลาไหลเฮานี่ก็สิมีการใส่ทั้ง ปรุงเครื่องใส่คะนอผงชูรส นะครับ พ่อว่าละผงชูรสล่ะพี่ คนเลยบ่
ใส่น้ำปลาก่อน น้ำปลา เอา
อืม
ลงไป
อืม อืม เริ่มเปื่อยแล้วต้มเปียดปลาไหลเฮา โอเค เกี๊ยวจ้ะ
มาซิมเบิ่งบ่
ฮะ
มาซิมเบิ่งบ่
ซิมบ่เห็นซิมอยู่บ่
ซิมกันซิมเบิ่งรสชาติมันเป็นไง
ครับ <coughs> อืม สมน้อยๆอยู่ไข่อยู่ โอเค ว่าพอดี ใช้ได้ ครับ เสร็จเรียบร้อยต้มปลาไหลเรา ต้มปลาไหล แซ่บๆกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กินน้ำกัน อืม อืม เป็นนะ อืมเอาเลย อืม ก็ตักหัวคามันได้ไหมเออ มักยำกินหัวคา พอแล้วเท่านั้นเออ แล้วก็แบ่งเอาด้วยพี่ ครับเออ สวัสดีครับ ครับผมต้มปลาไหล แซ่บๆเหมือนกันครับ ต้มปลาไหลครับผม ต้มปลาไหล แซ่บๆเหมือนกันครับสดน้ำเอ้ยนอน มาเด้อพี่น้องมา นี่ มีถาดเลี้ยงตำปลา FC ซื้อมาฝาก ขอบคุณ FC จากเชียงใหม่ครับ <laughs> กินแล้วตำปลาหน่อยหนึ่งเฮ้า อ่า คุณนะ โอ้คุณแล้ว โอ้ นะครับเด้อ เห็นเสียบก็ต้มปลาไหลมันก็น่าจะเป็นยังไงรสชาติ มากินของกัน ต้มส้มปลาไหลมันต้องต้มมันเปื่อย ต้มไปเปื่อยมันจะแซ่บ อืม อืม เขาต้มเปื่อยดีดอกครับ ปลาไหลปลาไหลกับตัวใหญ่ใหญ่ได้ครับตัว ต้องตัดเป็นท่อนดอกตัดเป็นท่อนยาวๆซ้ำเหนียวครับปลาไหล ไม่ได้อืม เพราะว่ากันต้มเป็นตัวไปเลยนั่นบางคนก็ว่าต้มเป็นตัวนะว่า แต่ว่าผมตัดเป็นท่อนมันก็ต้องมา มาหลากใส่กระเทา ใส่เกลียวความข้าวมันดอกรูดใส่ใบตะไคร้
ฮะ
รูดความข้าวมันดอกน้ำ
ไงเลย ขายไปจักรยานนี่ เป็นซื้อซื้อไว้ยัน
ไม่เงิน
เดี๋ยวขายอยู่ห้าร้อยขาย
ไม่มีเงินจะบาท
นี่กินปะต้มยัง
ต้มยัน
ไปอิ่มเลย กินกินเลย
ของพวกนี้
ฮะ
ของพวกนี้
มันไม่เหือนละ เยี่ยมเยี่ยมผู้ใด
คือมันตลาดสิน
น้ำผู้น้ำผู้ใด
คือน้ำช่อง
น้ำผู้ใด
น้ำอัน
โอ้ยว่าแค่นั้นเหรอ แล้วพ่อซื้อมาปะ
ต้องเอาอะไรเขาที่เขา เขา
มีเขาวิจัยก็ว่าผู้เขา โอ้
เหลือก่อนจังเอา
เออ อิหยังเนี่ย
ฮะ
หมูกิน
อืม
กินได้ปะเนี่ย
ถาดตัวกินบอนถาด
เอาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินรสกินรส
เดี๋ยวสีชิมอยู่
นี่ถาดตัวตัวกินมาเขาอิ่มบ่
อิ่มอิ่ม
แบ่งมาจังหน่อย
ยัง
นั่นไม่เขาใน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 กล่อง แบ่งจังหน่อยมา
เอาไปเลยเอา
ตัวอิ่มยนบ่
อิ่มอยู่
ไม่เอาอิ่มอิ่มมามากินกัน
บ่ ได้ของบ่ได้บ่ บ่ได้เดี๋ยว ไปเฮ็ด
ไม่
อืม อ้อต้มเปื่อยดีครับปลาไหลครับ
เอา
อันนี้
ตำปลาผมตำเพชรครับลูก เล็บซี่ซื้อมาฝาก สดน้ำแค่บาทเดียวแสบท้องเลย
เดี๋ยวห้าพ่อห้าแม่มันยัง เฮ้ยคุยจะขี่กูเนี่ย เดี๋ยวห้าพ่อมึงสิ ขี่กูเนี่ย ไปขี่กูเมื่อกูจะได้กูว่ามึง เฮ้ยอีห่าเลย คุยเอ้ยปัญหาอีห่าอยู่ อีสัตว์เดี๋ยวห้าพ่อมึง ตายคุยเรียกทางวัว ขี่กูเนี่ย ไปไปไปกันขายให้ได้อยู่ไป ไม่ขายไป
ขายสิ
ขายก็ได้ไป
ที่บาทเด้อ
ฮะ
ขายบาท
ขายกระทำซอยทำมันทำนี่ที่ต้นแล้วรถเอาไว้แต่ใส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 ่พุ่นขี่อยู่ไปเลยแล้วแต่พวกพอมันสิว่าไปขายไปขายไป
อืม นี่กินต้มปลาไหล
เราไปเราไป
ลงทุนไปซื้อตลาดทุ่งนาทองกาฬสินธุ์นะมื้อนี้ <laughs> อยากกินคักหลาย
เราไปอยู่ เอาไปซื้อนี่เข้าไป
ไปเอาไปซื้อรถไปหาเองรถ
ฮะ
เอาเอาได้พุ่นพี่พี่ไปกินเขา
โอ้ยพาไปเลยมันไปยืนอยู่ผมมาใช่ไหม
ปลาไหลคัดตัวใหญ่
เจ้าบอกมันซะ
เช้านี้ไม่ค่าครับ
บอกมันซะ
อ่า
ไปเจ้าไป
ตอนแรกว่าจะซื้อเครื่องโล
ไปแดกก่อน
อันนี้คิดว่าจะจงไว้กินฮอดมื้อแลงครับ
จงไว้ให้ได้นะ เงี้ยน่ะแต่เงี้ยทางพวกอีซ่าส่วนเบา ไม่มาก็เกลียเลย
ตอนต้มจั่งซี้เราต้มแบบ
โอ้ยใจบ่ได้ไปบ้านแล้วว่ากูบ่มีเลยของจริง
บ่ได้คั่ว บ่ได้คั่วอันนั้นออกครับ บ่ได้คั่วไส้มันออก
ซาส่วนเลยสร้างขี้เกียจแต่ก็สร้างกูบ่บอกมึง
อืมไข่ปลาไหลด้วยครับเนี่ย